NBI Nation-Building Institute
เอาวันนี้นะครับผมบาสนะครับเป็น CEO ประเทศโปแลนด์นะครับวันนี้ก็ได้เกียรตินะครับมาแบ่งปันว่าเรา ได้อะไรจากหลักสูตร EEC นะครับผม แต่ก่อนต้องย้อนไปนิดนึงนะครับว่าผมเข้ามาอยู่ใน EEC ได้ยังไงนะครับผมเองเป็นคนหนึ่งครับที่มีความฝัน นะครับความฝันผมเนี่ยก็เป็นความฝัน เรื่องเกี่ยวกับอยากทำสิ่งแวดล้อม ทำให้อากาศสะอาดทำให้น้ำสะอาดกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงเหมือนเดิมเนี่ยให้ลูกของผม นะครับนี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจ ก็เลยปรากฏว่ามีวันหนึ่งก็เจอพี่เอกับพี่เมย์นะครับพี่เอ CEO ชิลีนะครับก็มีโอกาส ได้มา แบ่งปันเรื่องของสถาบันนะครับว่ามีสถาบันที่ นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตนเราก็เห็นว่าอุดมการณ์เนี่ย เหมือนกันเราก็เลยมีโอกาสได้มา ฟังอาจารย์อมรแล้วก็เลยสมัครเรียนวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้ เรื่องแรกเลยจากที่ผมได้เข้ามาอยู่ใน EEC นะครับผม ได้ความรู้ที่หาไม่ได้จากที่ไหน นะครับอย่างที่อาจารย์แดนท่านบอกนะครับ และความรู้เนี่ยครับจากความเป็นไปได้ที่ผมมีความฝันของผมที่ผมเล่าให้ฟังเบื้องต้นเนี่ย มันดูค่อนข้างที่จะจับต้องไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้พอผมได้มีโอกาสเข้ามา เรียนรู้นะครับความฝันของผมมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ นะครับและสิ่งที่ผมได้นะครับ ในหลักสูตรนะครับก็จะมีโครงสร้างนะครับในการออกแบบมาเพื่อให้เราได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับดังโครงการต่างๆนะครับที่ พี่ๆได้ร่วมมือกันผมในฐานะเป็น CEO ประเทศเนี่ยผมก็จะมีคณะสมาชิกคณะแต่ละท่านนะครับหน้าที่ของ CEO ประเทศก็คือ ทำให้ทุกคณะเนี่ยบรรลุเป้าหมายทั้งหมด นะครับถ้าเราทำให้ทุกคณะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดแล้วเนี่ยเป้าหมายของประเทศมันจะตามมาเอง นะครับ หลักการเดียวกันครับที่อาจารย์แดนทำก็คือ วันนี้นะครับ เราก็หาคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน